การติดตามและประเมินผลเป็นขั้นตอนที่ เจ็ด ครับ เป็นการติดตามตรวจสอบการดำเนินกิจกรรมหรือโครงการว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง เพื่อสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ทันท่วงที รวมถึงเป็นการป้องกันปัญหาอื่นที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาในภายหลังครับ
ดูดีขึ้นนะจ่า
อืมตัวผมเหรอครับ
อืมไม่ใช่จ่าก็ผมหมายถึงชุมชน
อ๋อชุมชน <laughs> นึกว่าตัวผมแหม
อ้าว
อ้าวสวัสดีครับผู้กองสวัสดีครับจ่าไปไหนกันมาครับเนี่ย
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือต้องขอโทษทีไม่ค่อยมีเวลาเนื่องจากไปทำโครงการอีกหนึ่งหมู่บ้านเลยไม่มีเวลามาคุยกับครูครับ
อืม
อ๋อทั้งนี้ก็เรียบร้อยดีขึ้นนะครับการทำงานของแกนนำก็เริ่มจะลงตัวแล้วก็เป็นระบบดีขึ้นส่วนปัญหาภายในพื้นที่นี่จากการที่ทำแบบสอบถามดูเมื่อเดือนที่แล้วแล้วก็พูดคุยกันเพื่อประเมินผลในพื้นที่ก็พบว่าปัญหามันลดลงนะจ๊ะ <laughs> ก็จะมีอยู่บ้างครับผู้กองที่โรงเรียนนะครับ มีคุณสมบัติบอกว่าเห็นคนแปลกหน้ามาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่แถวโรงเรียน
แล้วได้ประสานมายังผอ.หรือยังครับช่วงนี้ต้องระวังเพราะแก๊งยาเสพติดกำลังระบาด อาศัยพวกเด็กๆเป็นช่องทางทำกัน
ใช่
ยังไงพวกเราต้องช่วยกันดูแลมากขึ้นนะครับ
ก็เห็นกล้าบอกว่าจะจัดอาสาสมัครมาช่วยดูแลตอนเย็นช่วงโรงเรียนเลิกเขาจะหามาเพิ่มให้ครับเออผมว่าผู้กองกระจ่าไปคุยในบ้านดีไหมครับกล้าอยู่พอดีครับจะได้ปรึกษาหารือกันเลยเชิญครับเชิญเชิญ
ดีเลยครับ
แม่ดีครับดีครับ
กล้า
ครับ
เล่าให้ผู้กองฟังได้ว่าเรื่องเวรยามเป็นไงอ่ะ
อ๋อสวัสดีครับผู้กองสวัสดีครับจ่า
สวัสดีครับ
คืออย่างนี้ครับตอนนี้ผมให้เจ้านันนะครับไปดูแลที่โรงเรียนแล้วครับแต่ว่าคงจะเป็นช่วงนี้เท่านั้นครับหลังจากนี้เราต้องดูแลและแก้ไขปัญหากันเองครับเพราะว่าถ้าเกิดเจ้านันเนี่ยนะครับไปเข้าเวรช่วงกะบ่ายก็คงจะไปเข้าเวรที่โรงเรียนไม่ได้ครับ
อืม
เชิญนั่งก่อนครับ
จ้า ช่วงเย็นเนี่ยเราจัดเจ้าที่ตำรวจไปช่วยชาวบ้านเขาทำงานหน่อย จะได้ช่วยๆกัน
โอ้ขอบคุณมากครับผู้กอง
ส่วนผมเนี่ยต้องขอขอบคุณครูปิวกล้าแล้วก็ฝากขอบคุณชาวชุมชนทุกคนนะครับที่ร่วมแรงร่วมใจกันจนโครงการนี้ดำเนินมาได้ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้างก็ช่วยกันแก้ไขกันไป ส่วนทางเจ้าที่ตำรวจเราเนี่ยก็จะช่วยการสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับเท่าที่ทำได้ นะครับแล้วถ้ามีอะไรนะครับก็โทรหาผมหรือว่าจัดเทียมได้ตลอดเวลานะครับ
ครับ
ส่วนการประเมินนะครับ การประเมินนี้ผมก็ขอให้ทำเป็นระยะนะครับเพื่อที่จะได้มีความชัดเจน จะทำทุกๆหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีก็ได้นะครับ และส่วนแบบประเมินนี่ก็ เพื่อการประเมินผล ก็ขอให้ปรับเปลี่ยนกันตามที่สภาวะแวดล้อมที่เป็นนะครับ
ผมก็ มาที่นี่บ่อยๆอยู่แล้วถ้ามีอะไรจะให้ช่วยเหลือ
อืม
ผมยินดีครับ
ได้เลยครับจ๋าโอ้โหสุดยอดครับ
ที่จริงพวกผมก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับโดยเฉพาะผู้กองกับจ่าที่ต้องเป็นภาระเข้ามาช่วยดูแลในชุมชนของเราด้วยครับ
อ๋อไม่เป็นภาระหรอกครับ เพราะมันเป็นหน้าที่และนโยบายของเราอยู่แล้ว ถือว่าเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อความสงบสุขของชุมชนของเรา และผมยังอยากให้โครงการนี้ยั่งยืนและต่อยอดไปสู่โครงการอื่นๆต่อไป ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เข้ามาบ่อยๆ แต่โครงการนี้ก็ยังเดินต่อไปได้
และถึงแม้ว่าพวกเราบางคนเนี่ยไม่ได้ทำงานชิ้นนี้แล้วแต่ก็ยังมีคนอื่นๆที่ได้เข้ามาประสานงานต่อไป
อืม
ก็เปรียบเสมือนนะครับตำรวจที่โดนย้ายไป แต่ว่าการทำงานเนี่ยมันก็ยังอยู่ใช่ไหมครับ
<laughs> ก็เหมือนอย่างคนแก่อย่างผมนี่แหละครับถึงจะหมดแรงทำงานแล้วแต่ระบบการทำงานมันก็ยังอยู่เพราะว่าคนรุ่นต่อมาอย่างรุ่นเนี้ยเขามีจิตสำนึกที่จะทำงานร่วมกับชุมชนแล้วก็สารงานต่อไปได้ใช่ไหมครับ <laughs>
ในการดำเนินการตามขั้นตอนทั้ง เจ็ด ขั้นตอนนั้น อาจจะสามารถแก้ไขปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดได้ แต่บางครั้งอาจต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรครับ ทั้งนี้ขึ้นกับปัจจัยพื้นฐานของชุมชนเอง ซึ่งอาจจะต้องดำเนินการเพิ่มเติม หรือทบทวนการดำเนินการขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่ง โดยไม่จำเป็นต้องเรียงตามลำดับขั้นตอนครับ ซึ่งผมเชื่อว่าหากชุมชนมีความเข้มแข็ง สมาชิกในชุมชนมีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกัน ก็จะนำไปสู่การป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมและปัญหายาเสพติดไม่เกิดขึ้นในชุมชนได้ และอาจนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความเป็นอยู่ หรือปัญหาอื่นๆในชุมชนได้อีกด้วยครับ ชุมชนใดที่ทำได้แบบนี้ก็จะมีความสงบ มีความรู้สึกปลอดภัยจากอาชญากรรมและยาเสพติด มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ส่งผลทำให้ทุกคนในชุมชนนั้นมีความสุข ผมมองว่าสิ่งดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นในชุมชนของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
ผมรู้สึกดีใจมากครับได้ที่ที่ได้มาร่วมงานแสดงละครส่งเสริม การมีส่วนร่วมของประชาชนกับกิจการของตำรวจ ที่แรกผมก็สงสัยว่าจะมีส่วนร่วมได้ยังไง อ๋อพอมาแสดงละครส่งเสริม การมีส่วนร่วมของประชาชนกับตำรวจในเรื่องนี้แล้วทำให้ผมรู้เลยครับ ว่าจริงๆแล้วเราสามารถร่วมมือแล้วก็เป็นหูเป็นตาให้ตำรวจได้ เราต้องยอมรับว่าทางเจ้าหน้าที่ระยะนี้งานท่านมากมายก่ายกองทั้งปัญหายาเสพติดเอ่ยปัญหาอาชญากรรมปัญหาโจรผู้ร้ายเอ่ยปัญหาจราจรเพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันเป็นหูเป็นตาแทนท่านบ้างก็เท่ากับเรามีส่วนร่วมกับท่านเพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนต้องรวมพลังกันและต้องมีสามัคคีกันครับ
สวัสดีค่ะ หญิงกัญญพัฒนันชยาการนะคะ ความรู้สึกของหญิงที่ได้มีโอกาสร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ามีพี่หญิงติดต่อเข้ามาหาหญิง แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเอ่อเป็นช่วงที่หญิงถ่ายละครทั้งหมด เจ็ด วันค่ะ มีกี่วันก็ถ่ายหมดเลย ให้มาเล่นละครสั้นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พอหญิงดูบทปุ๊บ โอ้โห บทดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสังคม แล้วก็ชุมชนเป็นอย่างมากนะคะ หญิงอยากเล่นละครสั้นเรื่องนี้มากๆ แต่ว่าก็ ไม่พ้นความสามารถของพี่ๆทีมงานค่ะ พี่ๆเขาก็อุตส่าห์จัดสรรเวลาให้หญิงได้มีโอกาสดีๆนะคะ ไปเล่นละครสั้นเรื่องนี้ได้ และก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมงานนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ที่จัดโครงการดีๆ แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำให้หญิงเนี่ยได้มีโอกาสดีๆ มาเล่นละครสั้นเรื่องนี้